สบายดีอาจารย์อุวิบสบายดีตอนนี้อาจารย์กำลังเ็ขยังอยู่ตอนนี้แม่กกำลังเทรดอยู่นะมั้งเทรดอยู่เป็นจังไดไมื่นี้เทรดมีกำไรบ่มีเนาะไม่นี้เทรดบวกเลยมีกำไร,รนนเนาะเดี๋ยวน้องขอเบิ่งสเต็ปเมนท์อาจารย์ได้บ่ได้ได้มาเบิ่งเลยมาเบิ่งเลยตอนนี้เนาะจะเป็นอินดิเคเตอร์ที่ห้อมาใส่เนาะเพื่อวิเคราะห์กราฟเนาะเดี๋ยวเาจะรีเฟรชบันดึงเนาะรีเฟรชบันดึงเนาะอ่าหลังจากนั้นเราจะมาให้เบิง้งเนาะ ประวัติการเทรดเนาะคลิกเข้าไปเบิง้งอ่าเบิ้งเลยเนาะนับเบิ้งว่าวินจากไม้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไปเก้าไม้เนาะแต่ว่าพลาดไม่เดียวเลยเนาะไปเก้าไม้พลาดไม่เดียวเคยเดี๋ยวขอเบิ้งกระดิ่งแจ้งเตือนให้อบอวว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีจริงได้มาเบิ้งเลยอ่าเบิ้งกระดิ่งแจ้งเตือนนะ่ะบนนี้นะนเนาะกนอื่นจะรีเฟรชนะอีกบอรหนึ่งเนาะอ่ารีเฟรชอีกบอรหนึ่นะงอ่าบนนี้เนาะกระดิ่งแจ้งเตือนว่าเามีการเติมขอนบอรหรือว่ามีประวัตติิการเมบ มาเบิงเนาะอันนี้คือรายการเติมถอนให้สําหรับคนที่ต้องการซื้อคขายเหรียญเนาสมัติเติมถอนให้อำนวยความสะดวกเนาะคือว่ามีกําไรเนาะทุกคนเนาะมีกําไรมนงก็มาบวกคือว่ามีกําไรถ้าว่าใครที่สนใจอยากซสารเนาะสมารถทักมาปรึกษาได้เนาะถ้าว่ายากเรียนแบบสช่วนตัวเราก็สามารถนัดมาอะไรเนาะหรือว่าจะมาเรียนนำยูที่บริษัทเราอะไรทุกอย่างเนาะสมัรถมาได้รเนาะอันนี้กำไรในนํำกำไร สักส่วนเราเข้าเทรที่จะเทรดต้องศึกษาให้ดีเนาะศึกษาให้เข้าใจให้แท้เราจึงพอมาเทรดเอากำไรเนาะโอเคเราเข้าใจ